ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามชมคุณผู้ชมครับ ก็คือดวงใจจอมกระบี่ จากเรื่องราวของคาถาอาคม
อุ๊ย
มาที่กระบี่ของชาวจีนกันบ้าง
อันนี้ก็น่าหลง
นี่เป็นสองเพื่อนซีใช่ไหมไบรท์กับเน๋งใช่ไหมล่าสุดมาเป็นสหายในยุทธจักรแล้วฮะ
ค่ะ ใช่ นี่เท่เข้าไปอีก
นี่ให้ดูภาพให้ดูภาพให้ดูภาพ
อุ๊ยเท่อะ
โอ้โหทำไมหล่อขนาดนี้ เรานึกว่าหนังจีนกำลังภายในแท้ๆแล้วเนี่ย
แล้วหน้าเขาเข้ากับการแต่งตัวแบบนี้บ้างทั้งมากทั้งไบร์ทนรภัทรแล้วก็เน๋งศรัณย์นะคะ
ใช่ โอ
ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมดวงใจจอมกระบี่เนี่ยนะคะ
้
จากเดิมเขาซีกันนอกจออยู่แล้ว
อาถูก
ยิ่งมาเล่นด้วยกันในเรื่องนี้นะคะ ทั้งคู่บอกว่าถึงแม้จะร่วมงานละครด้วยกันเป็นครั้งแรก แต่การทำงานไหลลื่นมากๆ ไหลลื่นขนาดไหนไปดูค่ะ
นอกจอก็เป็นเพื่อนซี้จากแก๊ง The Five Elements แถมล่าสุดยังได้มาเล่นละครด้วยกันเป็นครั้งแรกในดวงใจจอมกระบี่ ที่สำคัญทั้งไบร์ทนรภัทรและเน๋งศรัณย์ยังได้รับบทเป็นเพื่อนซี้ที่แท็กทีมท่องยุทธภพ บอกได้เลยนะคะว่าที่ไหนมีหวังอี้เทียนกระบี่ไร้พ่าย กับชีเซินหยกไร้ตำหนิแล้วเนี่ย ยุทธภพนั้นไร้คนชั่วคนเลวอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ยก็เป็นเรื่องแรกกับหมอเน๋งเลยก็เขามีความตั้งใจสูงนะครับเขาเขาเป็นคนแบบมีความตั้งใจเหมือนเด็กเนิร์ดนะครับคือแบบสงสัยอะไรวะอะไรวะแบบอะไรแบบสงสัยตลอดเวลาอะไรเงี้ย
สิ่งที่จะคีบมันยากใช่ไหมหรือยังไงเน๋ง
เต้าหู้นิ่มเต้าหู้อ่อน
อ๋อ
ต้องคีบแล้วบิดอย่างนี้ยังไงวะ คืออากงไม่เคยสอนไง ทำงานสบายนะ เพราะว่าผมกับไบร์ทก็เคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็แบบเจอกันบ่อย คือมีอะไรเราก็ต้องอยู่ด้วยกันน่ะนึกออกไหมเออมันก็แบบมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรต้องจูนมาก
เราทำงานกันแบบเข้าขาเพราะเราก็ผ่านถ่ายรายการถ่ายห้าพระเอกถ่ายอะไรกันมากันเยอะเราก็รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็สนุก
กระโดดลงมา ลงมา หันมามอง จึ๊บ
พอหมารอบกัดก็น่าจะรู้แล้วเป็นชีเซิน เป็นเพื่อนรู้ใจครับคือถ้าให้เปรียบเทียบคือคนที่เก่งที่สุดสองคนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนสีกันเป็นเพื่อนตายกันต่างคนต่างช่วยชีวิตกันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยอย่างผมก็จะเป็นสายบู๊ที่เก่งที่สุดในยุทธภพอย่างหมอเน๋งก็จะเป็นสายบุญที่เก่งที่สุดในยุทธภพเมื่อเราจับคู่กันเราเลยไร้เทียมทาน
Action
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าเหลือไว้ให้เจ้าต่างหาก
อย่างหวังอี้เทียนกับฉีเซินเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนที่ร่วมสาบานกันตายแทนเพื่อนได้ตายแทนกันได้อะไรอย่างนี้คือเป็นจอมยุทธที่ท่องยุทธภพไปด้วยกันฉีเซินจะมีความแบบเขาเรียกอะไรอยู่ในศีลในธรรมเวลาออกอาวุธหรืออะไรเงี้ยจะไม่ทำให้ตายก็จะเน้นแบบสกัดจุดเป็นหลักแต่ฝั่งพยัคฆ์เมคาเขาเป็นสายแบบสายบู๊ไงเออเขาจะฆ่าเลยมีความเห็นไม่ตรงกันตรงนี้แต่ว่าเราใช้ชีวิตร่วมกันได้คือเราเข้าใจโลกมนุษย์แค่เราแบบอาจจะถือศีลกินเจนิดนึงอะไรอย่างนี้
Action
ก็จริงๆเราเห็นตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปก่อนเปิดกล้องแล้วว่าเรารู้เลยว่าเขาไม่เคยผ่านการต่อสู้มาแน่นอน ผมก็คอยแนะนำคอยช่วยกันคอยแบบว่าเราก็คอยดูแล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ดีลองก้าวขาหน้ามาแล้วค่อยเตะไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็ซ้อมอยู่ด้วยกันเวิร์กช็อปด้วยกันตอนเรียนบู๊อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นกันมาตลอด
ไม่คือเน๋งอะเป็นคนตัวตึงนึกออกไหมคือไม่ใช่ตัวตึงแบบตัวตึงนะคือตัวตึงแบบคือแบบเส้นตึงอะเส้นตึงอะ แต่ไบร์ทมันมันมันของมันได้แล้วไงกระบี่กระเบออะไรเออมันฟันชงเชงชงเชงเออสนุกดีดูสนุกดีนะ
จังหวะที่ตบเลย
ใช่
ใช่
ตบแล้วหมุนเลย
รอดูเด็กปั้นของผมทั้งสองคน
นี่
เขาจะทำได้
ฝากด้วยครับท่านอาจารย์
สอนก็ไม่ค่อยจะสอนเคมอาจารย์ซะด้วย
ไหว้พระทะลุ
อย่าลืมครับดวงใจจอมกระบี่ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าเหลือไว้ให้เจ้าต่างหาก รีบเอาความจริงจากมันให้ได้
อุ้ยน่าดูอ่ะ
นี่นะทั้งคู่เขาทุ่มเทมากนะ
เอาจริงๆ แทบจะไม่เคยเห็นเหน่งบูเลยนะ เคยมีไหมไม่มีเลยเนาะ
แล้วมาดได้ด้วยนะ ชบชบชบต้องบอกว่าข้าน้อยขอคาราเต้มากเลยครับผม
วะค่ะ
Thank you ขอบคุณมาก
เออ
จะไม่แก้ซะแล้วแม่
แก้แค่คำเดียวด้วยนะคารวะค่ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะดวงใจจอมกระบี่นะคะ ตอนแรกนะ คุณจำตอนแรกที่ออกอากาศเลย วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ตรงกับวันจันทร์นะจ๊ะสองทุ่มครึ่งเลยจ้ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากพิเศษกว่านั้น
ยังไง
เรามีความพิเศษรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณจะได้นั่งชมเรื่องนี้กับไบรท์และเหน่งไปพร้อม ๆ กันเลย คุณผู้ชมครับ นี่คือกิจกรรม Live and Reaction ดวงใจจอมกระบี่ตอนแรก จะจัดขึ้นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ต้อนรับ หนึ่งร้อย ผู้โชคดี หนึ่ง ท่านต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ ดูละครดวงใจจอมกระบี่ตอนแรกพร้อมกันกับไบรท์นรภัทรเหน่งศรัณย์เอสเธอร์สุปรีลีลา และเพลงขวัญนัตยา กติกาเป็นยังไงฟังให้ดีครับ
มันต้องมีกันสักหน่อยนะคะอย่างแรกเลยก็คือถ่ายรูปที่เป็นสไตล์จอมยุทธ
เออ
สองพันยี่สิบสาม
อ่า
ย้ำว่าปี สองพันยี่สิบสามด้วยนะ
อ๋อเก่าๆไม่ได้ด้วยนะ
เออ คุณ
ต้องยุคใหม่
create มา create มา แล้วก็ข้อ สอง ค่ะ รีวิวความประทับใจแรกที่มีต่อละครดวงใจจอมกระบี่ ติดแฮชแท็กมาด้วยภาพถ่ายเย้ยยุทธจักรดวงใจจอมกระบี่ค่ะ
โอ้
มาข้อ สาม โพสต์ภาพร่วมกิจกรรมเนี่ยผ่านทาง Twitter Facebook หรือว่า Instagram อ๋อ แล้วคุณต้องอย่าลืมตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ถ้าคุณ
ทีมงานเข้าไปดูไม่ได้
เออเป็น private ปั๊บเอางงเลยดูยังไงนะคะ ร่วมกิจกรรมได้ทั้งหมดทั้งมวลกติกาที่บอกไปก็คือตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึง สิบสอง กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมละกันเผื่อคุณฟังไม่ทัน ดับเบิลยู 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 ดอท วันสามสิบเอ็ด ดอท เน็ต ค่ะ
โอ้โหอยากดูแล้วอ่ะนะเพราะมันสุดสุดยอดอลังการอ่ะ
จริงพี่ก็อยากดู
เทคนิคเทคนิคความทุ่มเทอะไรแบบนี้นะครับ
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD